สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจของผมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอเกี่ยวกับเครื่องรางประเภทตะกรุดของสำนักวัดสะพานสูงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องเกริ่นให้เพื่อนๆทราบก่อนนะครับ ว่าองค์ปฐมบทอาจารย์ใหญ่ของสำนักวัดสะพานสูงก็คือองค์หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ องค์ที่สองคือหลวงปู่กลิ่น จันทรังสี องค์ที่สามคือหลวงพ่อทองสุขอินทสาโล แล้วก็หลวงพ่อผันแห่งวัดอินทาราม แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงก็คือเป็นฆราวาสจอมขมังเวทก็คือพระอาจารย์แปลกร้อยบางนะครับ แต่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เอี่ยมมีอีกหลายๆรูปนะนะครับ แต่ที่ผมเกริ่นขึ้นมาเนี่ยคือพระเกจิอาจารย์แล้วก็ฆราวาสที่มีชื่อเสียงของสำนักวัดสะพานสูงนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมจะมีข้อมูลหลักๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถจดจำความเป็นเอกลักษณ์หรือกลิ่นอายของตะกรุดสำนักวัดสะพานสูงได้นะครับ ทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูนะ ดังตัวอย่างที่ท่านเห็นคือตะกรุดของหลวงพ่อทองสุขทั้งสี่ดอกนะครับ สามารถศึกษาได้แบบมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือแผ่นยันนะ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกรุดสำนักวัดสะพานสูงเนี่ยที่หลักๆจะเห็นจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็เนื้อเงิน เนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อฝาบาทนั่นเองนะครับ เบื้องต้นนะข้อที่หนึ่งนะเพื่อนๆนะครับนะครับ แป๊บหนึ่งนะอ่ะมาผมขออนุญาตหยิบไม้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆโลหะเนี่ยนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อเนี่ยท่านได้ลงอักขระเลขยันต์แล้วนะครับ ก็จะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ จะมีการตัดมุมเห็นไหมมีการตัดมุมนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะ เพื่อนๆเห็นนะ จะมีการตัดมุมทั้งสี่มุมนะครับ นี่คือเอกลักษณ์สำคัญเลยของสำนักวัดสะพานสูงนะมีการตัดมุมทั้งสี่มุมนะครับนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าตะกรุดเนี่ย เวลาตัดมุมแล้วม้วนโลหะแล้วเนี่ยเราจะสังเกตยังไงนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ดังตะกรุดทั้งสี่ดอกเนี่ยจะตัดมุมทั้งสี่ดอกเลยนะนะครับ ชัดเจนมากนะครับสำหรับตะกรุดทั้งสี่ดอกนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับนะเดี๋ยวผมใช้ปลายไม้จิ้มให้เพื่อนๆสังเกตไปพร้อมๆกันนะ เห็นไหมครับ มีการตัดมุมนะครับ ทุกดอกนี่นะครับทุกดอกอย่างดอกเนี้ยจะเป็นตะกรุดที่มีการใช้แบบมาอย่างโชคโชนจะช้ำนิดนึง แต่ก็จะเห็นร่องรอยของการตัดโลหะ ในหมู่นักเล่นเขาจะเรียกว่าตัดสอบสี่มุมนะครับ ในหมู่นักเล่นนักสะสมของสายนี้เขาจะเรียกว่าตัดสอบสี่มุม อย่างดอกเนี้ยนะครับ ชัดเจนนะ มีการตัดมุมเห็นไหมครับ มีการตัดมุมนะครับ เนี่ยคือเอกลักษณ์ที่หนึ่งที่เพื่อนๆควรจดจำนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตัวอย่างนะ เพื่อนๆสังเกตนะว่า เห็นไหมครับ โลหะเวลาเรามองในลักษณะมุมเนี้ยนะครับ มันจะขึ้นเป็นชั้นๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมเป็นชั้นๆเลยนะ เห็นเห็นแนวชั้นของโลหะอย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมทุกดอกเลยนะ ยิ่งใช้จัดๆเนี่ยนะครับ โลหะจะกลืนกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไอ้ชั้นๆที่ว่าเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะผมมีตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นนะ นะครับนี่นะครับก็คือดินสอกับกระดาษเนี่ยนะครับผมเปรียบเทียบว่า กระดาษเนี่ยคือโลหะ นะครับส่วนดินสอเนี่ย คือของแข็งกระดาษคือโลหะที่จารอักขระเลขยันไว้ในขณะที่ม้วนนะครับด้วยของแข็งอยู่แกนกลางเวลาดึงโลหะออกมาเนี่ยเวลาดึงของแข็งออกมาเนี่ยนะครับ โลหะนะครับก็จะเหมือนมีการกระเถิบออกมานะนะครับมีการกระเถิบออกมา บางดอกอาจจะมีนิดนึงนะครับบางดอกอาจจะเยอะก็ขึ้นอยู่กับ การม้วนโลหะว่าแน่นขนาดไหน นะครับต้องบอกว่าเอกลักษณ์เนี่ยนะครับมันมันสามารถผิดเพี้ยนไปได้นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเครื่องรางเป็นอ่าเป็นวัตถุมงคลที่ เป็นงานมือนะครับเป็นงานมือมันอาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ดังดังตัวอย่างวันนี้ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับมันจะเป็น เขาเรียกว่า ฟอร์มนิยมนะฟอร์มนิยมนะครับฟอร์มนิยมมาตรฐานที่ วงการส่วนกลางเขานิยมเล่นหากันนะนะเพื่อนๆเข้าใจนะนะครับม้วนโลหะแล้วดึง ดึง วัสดุที่แข็งออกมาเนี่ยนะครับโลหะมีการกระเถิบเนี่ยมันจึงทำให้เกิดชั้นของโลหะในลักษณะนี้นะครับมันเลยทำให้เกิดชั้นของโลหะในลักษณะนี้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะผมตีกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมีการกระเถิบของโลหะนะอันนี้ก็คือเอกลักษณ์นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเอกลักษณ์ที่สองนะครับเอกลักษณ์ที่สอง ตะกรุดสายวัดสะพานสูงนะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะทุกๆดอก <coughs> นะครับเป็นเป็นลายเอกลักษณ์เลยเขาเรียกว่าลายเชือกเอกลักษณ์ของสำนักวัดสะพานสูงเลยลายเนี้ย ผมได้ยินคนรุ่นเก่าๆเขาเรียกว่าลายมังกรพันหลักนะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าลายเกลียวกระบองก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดในการเรียกนะของแต่ละคนนะแต่ส่วนตัวผมเองผมเรียกว่าลายมังกรพันหลักนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ เชือกเนี่ยนะครับจะจะขึ้นด้วยกันเท่าที่พบเห็นนะครับ จะมีสามเสาสี่เสาห้าเสาหรือหกเสา ก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดนะครับหรือขนาดของความอ้วนของตะกรุด ในดอกนั้นๆหรือคนที่ขึ้นคนที่พันเชือกขึ้นเชือกคนนั้นๆนะครับมันมันสามารถแปรเปลี่ยนไปได้นะแต่หลักๆเลยอ่ะที่ผมนำยกหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเนี่ยจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าลายนิยมนะครับหรือฟอร์มนิยมถ้าเปรียบเป็นเหรียญก็คือเหรียญบล็อกนิยม นะครับ แต่ตะกรุดเนี่ยมันเป็นงานมือซึ่งมันอาจจะมีผิดเพี้ยนไปได้เป็นบางจุดนะนะนะครับในเบื้องต้นผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้นะครับที่หยิบยกขึ้นมาคือเป็นตะกรุดที่แบบทรงนิยมฟอร์มนิยมในส่วนกลางแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าการขึ้นเชือกห้าเสาเนี่ยมันมันคืออะไร เป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับนี่ ดูนะเพื่อนๆดูนะ สมมุติเราหยิบขึ้นมาหยิบตะกรุดขึ้นมาเดี๋ยวเรานับเนี่ยนะครับตรงปลายไม้จิ้มหนึ่งเสา สองเสา สามเสา เอาใหม่หนึ่งเสาสองเสาสามเสา สี่เสา ห้าเสาเพื่อนๆเห็นไหมครับจะนับได้ห้าเสาก็คือขึ้นเชือกห้าปมห้าเสาแต่ถ้าเราเราเรามองในมุม ต้นอ่าเขาเรียกว่าต้นตะกรุดกับปลายตะกรุดเราก็จะเห็นเป็นห้าปมเลยนะนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวดูดอกนี้ดีกว่า เนี่ยนะครับดูนะเพื่อนๆดูนะเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะนับไปพร้อมๆกันนะหนึ่งปม สองปม สามปม แล้วก็ สี่ปม ห้าปม นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าห้าปม นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในทุกๆดอกนะอย่างดอกเนี้ยสามเสานะครับแต่ว่าลักษณะกลิ่นอายเนี่ยชัดเจนว่าเป็นตะกรุดวัดสะพานสูงดูนะครับอันนี้ขึ้นสามเสานะอันนี้คือมันเป็นอ่างานมือนะงานมือมันก็มีผิดเพี้ยนไปได้อย่างที่ผมบอกนะ อันนี้สี่เสานะครับฝั่งนี้สี่เสาส่วนฝั่งเนี้ย สามเสาอ่ะฝั่งนี้สี่เสา ฝั่งนี้สามเสานะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะนะครับเดี๋ยวดูดอกนี้ ดอกนี้จะสังเกตยากนิดนึงนะครับเนื่องจากตะกรุดใช้ช้ำมานะเชือกมีการหลุดลุ่ยไปบ้างเป็นบางจุดนี่นะครับเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม หนึ่งเสา สองเสา สามเสา สี่เสา ห้าเสา นะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูนะอันนี้คือเอกลักษณ์ ที่สอง <coughs> นะครับคือเอกลักษณ์ที่สอง นะครับส่วนเอกลักษณ์ที่สามเนี่ยนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆจดจำเอกลักษณ์นี้สำคัญนะผมมองว่าสำคัญที่สุดของตะกรุดสำนักวัดสะพานสูงเลยนะเพื่อนๆสังเกตนะครับทุกดอกที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่เหมือนกันมากที่สุดรู้ไหม นะครับเพื่อนๆดูนะ ทุกดอกนะครับการขึ้นเชือกของตะกรุดสำนักวัดสะพานสูงเนี่ยนะครับจะเหลือจะทิ้ง ส่วนหัว และทิ้งส่วนท้ายไว้ ทุกดอกเลยนะเห็นไหมครับทิ้งส่วนหัวและทิ้งส่วนท้ายไว้ นะครับนี่ทิ้งส่วนหัวและทิ้งส่วนท้ายไว้ นี่นะครับทุกดอกนะทุกดอกเลยอันนี้คือเอกลักษณ์ข้อที่สามที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ เห็นถึงอายุของตัวตะกรุดนะอันนี้เป็นตะกรุดยุคต้นของหลวงพ่อทองสุขนะครับทั้งสี่ดอกเลยนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ในเรื่องของขนาดความยาวนะครับจะมีด้วยกันหลายขนาดนะนะครับตั้งแต่ สองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วหรือสี่นิ้วครึ่งเป็นไปได้นะครับแต่ที่ผมหยิบยกให้เพื่อนๆมาศึกษาไปพร้อมๆกันเนี่ยคือตะกรุดฟอร์มนิยมขนาดนิยมนะครับที่ส่วนกลางเขา เล่นหาแบบ เหมือนเหรียญที่เป็นบล็อกนิยมนะครับ ตะกรุดเนี่ยนะครับอารมณ์เดียวกับเหรียญที่เป็นบล็อกนิยมฟอร์มที่ผมหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนสามตำแหน่งนะครับสามตำแหน่งเอกลักษณ์หลักๆของตะกรุดสำนักวัดสะพานสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งครั้ง นะครับ เอกลักษณ์ที่หนึ่งนะครับทบทวนนะเป็นการทบทวนนะครับโลหะตัดมุมนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่า จะมีการตัดมุมนะครับจะมีการตัดมุม นี่เห็นไหมครับจะมีการตัดมุมนะ จะมีการตัดมุมถ้าเรามองจากด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม มีการตัดมุมนะทั้งสี่มุมเลยนะครับ ข้อที่สองเอกลักษณ์ที่สองคือการขึ้นเชือกนะครับการขึ้นเชือกการขึ้นเชือกจะมีทั้งหมด ห้าเสานะครับในฟอร์มนิยมหนึ่งเสา สองเสาสามเสา สี่เสาห้าเสา นะครับเอกลักษณ์ที่สองส่วนเอกลักษณ์ที่สามนะครับก็คือเหลือหัวท้ายนะเหลือด้านหัวและเหลือด้านท้ายนะครับจะขึ้นเชือกไม่สุดหัวไม่สุดท้ายนะให้เพื่อนๆเห็นนะ นะครับนี่เห็นไหมเหลือหัวและเหลือท้ายนะ นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราพูดถึงเชือกอะนะครับเชือกในการสร้างตะกรุดของสำนักวัดสะพานสูงเนี่ยทั้งสี่ดอกเนี่ยนะครับก็ จะเป็นเชือกสายสิญจน์นะครับจะเป็นเชือกสายสิญจน์ นะครับจะเป็นยุคต้นๆทั้งสี่ดอกเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาชมความเก่ากันนะว่าอ่าอารมณ์นี้นะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนะดูกันเป็นเพลินๆครับดูกันเพลินๆนี่ครับ ตะกรุดโสฬสมงคลของสำนักวัดสะพานสูงอันนี้ทั้งสี่ดอกจะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดสะพานสูงยุคต้นๆทั้งสี่ดอก นะครับแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าตะกรุดนะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับประเภทเครื่องรางที่ทำจากงานมือ นะครับ บางครั้งนะครับอาจจะมีผิดเพี้ยนไปได้ในบางจุดนะครับในเรื่องของเอกลักษณ์ที่ผมหยิบยกขึ้นมาวันนี้คือตะกรุดที่เป็นฟอร์มนิยมของสำนักวัดสะพานสูง นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชมแล้วจำไม่ได้นะครับก็ลองย้อนๆนะครับดูดูหลายๆรอบก็อาจจะจำได้ นะครับส่วนในเรื่องของความแท้เก๊ตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้อง ศึกษาจากของแท้ๆตัวจริงๆนะครับที่ รับประกันนะครับเช่าหาจากคนที่เขารับประกันให้ท่านนะครับก็จะเพื่อนๆก็จะเรียนรู้ได้ไม่ยากแต่วันนี้หลักๆเพื่อนๆได้แน่นอนในเรื่องของเอกลักษณ์กลิ่นอายของตะกรุดสำนักวัดสะพานสูง นะครับก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี ที่สี่นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ